โอ้ โอ้ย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  ตากล้องจับไม่ทันเลยแบบนี้ โอ้โอ้โอ้ อ่ะเบรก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  เบรก อ่ะ ยกที่หนึ่งเริ่ม ท่านผู้ชมเวียนหัวหน่อยนะครับ ไฟดุเดือด โอ้ยไหนอะ เอา ตากล้องก็ชักจะเวียนหัว เอาหมุนหมุนหมุนเอาแม่มันหมุน อะไรบุญส่งฮะเล่นอะไรกัน เหนื่อยแล้ว พักยกแล้ว